สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปน้ำคลิปนี้ เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า คนที่มีจิตคิดริษยาอิจฉาคุณนะคะ เขามีข้อความอะไรจะพูดจะบอกกับคุณ มาดูกันว่าพลังงานของเขาคนนี้เป็นใคร และเขาคิดริษยาคุณเรื่องอะไร เอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกร แคปิคอน ราศีมังกรธาตุดิน ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัสธาตุดิน พระราศีมีนธาตุน้ำ ลิบราราศีตุลธาตุลม มาราศีเมษราศีพิจิก แล้วก็เจมินายราศีมิถุนธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี สิบสอง ยี่สิบหก เจ็ดสิบ สิบสาม สิบเจ็ด สาม แล้วก็สิบแปด ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรมาดูพลังงาน พลังงานของคนคนนี้ที่เขามีจิตคิดริษยาคุณเนี่ย เขาคิดริษยาอะไรนะคะในตัวของคุณ เขามีจิตคิดริษยาอะไรในตัวของคุณนะ คุณเป็นยังไง เขาถึงได้มีจิตคิดริษยาคุณนะคะ คุณเป็นยังไง ตัวของคุณเป็นยังไง พลังงานของคุณเป็นยังไง ชีวิตของคุณเป็นยังไง สี่ สี่เหรียญ คุณก็เก็บตัวนะ อยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณก็อาจจะเหมือนกับว่า เออ ทำงานหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เป็นสิ่งที่คุณรัก และคุณก็มีขอบเขตในการใช้ชีวิต ถามว่า คนคนนี้สามารถที่จะทำอะไรกับคุณได้ไหม เป็นพลังงานของคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ หรือว่าพลังงานของคนที่คุณสัมผัสรับรู้ได้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีคำพูด มีการกระทำนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เหมือนจะมองว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้เกลียดชังอะไรคุณก็ได้นะคะ แต่คือคุณน่ะสัมผัสได้ว่า คนคนนี้ไม่ชอบคุณแน่ๆ แต่คนอื่นน่ะอาจจะมองว่าคนคนนี้ไม่ได้มีพิษไม่ได้มีภัยกับคุณนะ แต่เซนส์คุณมันสัมผัสว่าคนคนนี้ไม่ชอบคุณ อิจฉาคุณ ชอบกลั่นแกล้งคุณ ชอบข่มคุณ ชอบจับผิดคุณ ตัวของคุณนะคะ มีพลังงานของความเป็นเด็กนะ ความเป็นคนที่แบบมีจิตใจดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปัน มีน้ำจิตน้ำใจกับเพื่อนกับคนอื่นๆ แต่เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีในเรื่องของ เอ่อ การที่จะชอบทำอะไรก็ชอบอยู่คนเดียว ทำอะไรก็คนเดียว อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าชอบไปไหนมาไหนคนเดียว แต่กลับเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนพูดถึงคุณชมเชยคุณนะคะว่าคุณเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความโดดเด่น นะคะเป็นผู้นำ เก่งทุกๆด้าน แต่คนที่อิจฉาคุณนี่รู้สึกว่าคุณแบบ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่อ่ะก็เป็นเด็ก ไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่านี้หรอกเรื่องงานไม่รู้หรอก อาจจะเก่งในเรื่องเรื่องที่คุณแบบมีความรู้ความสามารถเฉพาะด้าน นะคะหรือว่าทำอาชีพเสริมหรือว่ามีเรื่องของการที่แบบช่างพูดช่างเจรจา นะเป็นคนที่อดทนเป็นคนที่ขยันนะทำงานหลายอย่างรับผิดชอบหลายอย่างได้ เก่งอ่ะคือบริหารจัดการ งานที่ทำได้ support คนอื่น นะคะ แล้วก็มีลักษณะของคนที่สามารถที่จะ มีความน่าเคารพน่าเกรงใจมีความรู้มีความสามารถ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางด้านสติปัญญาอารมณ์ความคิดเป็นผู้นำ แก้ไขสถานการณ์ได้ อย่างทันท่วงทีนะคะเป็นคนที่เด็ดขาดเป็นคนจริงจังเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรง นะคะพูดคำไหนคำนั้น แล้วก็เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่าย นะเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีแต่มีพื้นที่ขอบเขต ส่วนตัว นะคะอืมนี่คือพลังงานของคุณนะ ดูเหมือนกับว่า เออเขาอิจฉาคุณตรงไหนก่อน อาจจะเป็น The Emperor นะความที่แบบเหมือนหยิ่งหยิ่งเหมือนจองหอง เหมือนมีความที่เออคิดว่าตัวเองเก่งอะไรเงี้ยนะอาจจะมีความหมั่นไส้ในความนิ่งของคุณในความสุขุมของคุณในความที่แบบชอบทำอะไรคนเดียวชอบสั่งชอบบอกอะไรเงี้ยนะคะ มาดูซิว่าคนที่อิจฉาคุณ คนที่ริษยาคุณคนที่ไม่ชอบคุณ เขามีข้อความอยากจะบอกอะไรกับคุณคำพูดของเขา สิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกเขาอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกจริงๆแต่เราใช้หน้าไพ่เปิดนะคะ เขาบอกว่า คุณกับเขาเนี่ย เหมือน อดีตน่าจะเคยเป็นเพื่อนกันปะ หรือว่าอดีตไม่เคยเป็นเพื่อนกันเลย แต่ตอนนี้คือแบบ มีในเรื่องของการที่ แสดงออกว่าเป็นเพื่อนกัน คืออดีตไม่เคยสนิทกันไม่เคยคุ้นเคยกันไม่เคย support ดูแลช่วยเหลือกันแต่ตอนเนี้ยที่คบกันเป็นเพื่อน คุยดีด้วยกัน ทำอะไรร่วมกัน เขาถามว่าคุณจริงใจปะ คุณอะอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาจริงๆหรือเปล่า คุณ มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือกับช่วยเหลือเขาจริงๆหรือเปล่า ต้องการที่จะช่วยเหลือเขาจริงๆหรือเปล่า มันออกมาจากใจจริงหรือเปล่า ความมีน้ำใจของคุณ ความช่วยเหลือของคุณ หรือว่าความที่คุณอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาเนี่ย เออ เราสนิทกันใช่ไหม เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม หรือว่าเราแกล้งเป็นเพื่อนกันเฉยๆ หรือว่าคุณแกล้งเป็นเพื่อนกับเขาเฉยๆ แกล้งช่วยเหลือเขาเฉยๆหรือเปล่า เนี่ยนะคะ คนที่อิจฉาคุณเขา อยากจะถามคุณแบบเนี้ย เธอแกล้งพูดดีกับฉันเหรอ เธอแกล้งทำดีกับฉันใช่ไหม เพื่อที่จะให้คนอื่นมองว่าเธอเป็นคนดีเหรอ นะคะ และคนที่อิจฉาริษยาคุณบอกว่า แล้วที่เธอเคยทำให้ฉันเสียใจอ่ะ เธอเคยทำ เคยพูด เคยทำให้ฉันเจ็บใจเสียใจ หรือว่า เคยทำไม่ดีกับฉัน เคยพูดไม่ดีกับฉันในอดีตอ่ะ เธอลืมมันไปหมดยัง เขาบอกว่าที่เธอเคยพูดไม่ดีทำไม่ดีกับฉันตอนที่เรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันอ่ะ เธอลืมมันไปหมดแล้วหรือยัง เธอยังจำได้ไหม เธอเคยทำร้ายฉันอ่ะ เคยเธอพูดไม่ดีกับฉัน เคยเธอพูดแยะ เออ พูดแซะ พูดแย่ พูดไม่ดีกับฉัน ทำไม่ดีกับฉัน ว่าฉัน กับคนอื่นๆ นินทาฉันกับคนอื่นๆ เธอจำได้ไหม เธอคิดว่าฉันลืมไปแล้วหรือยัง อันนี้ น่าที่จะเป็นประเด็นที่แบบในอดีตเนาะ แต่ตอนนี้คือเป็นเพื่อนกันไง ฉันไม่มั่นใจ <laughs> นะคะ คนที่อิจฉาริษยาคุณ หรือว่าคนที่คุณมีประเด็นด้วยนะ เป็นเพื่อน ตอนนี้ก็เป็นเพื่อน คนที่อิจฉาคุณก็เลยมีความรู้สึกไม่มั่นใจ ว่า อดีตที่เราเคยมีปากมีเสียงกันทะเลาะกันเนี่ย เออ ทะเลาะกัน เกลียดกัน โกรธกัน นินทากัน โมโหใส่กัน เธอจำได้ไหม ว่าเธอเกลียดฉันยังไง เธอไม่ชอบฉันยังไง เธอนินทาฉันยังไง เธอพูดว่าให้ฉันยังไงกับคนนั้นคนนี้อ่ะ แล้วก็ทำให้คนอื่นเข้าใจฉันผิด ฉันยังไม่ลืมนะ คนที่อิจฉาคุณบอกนะคะ ฉันยังไม่ลืมนะที่เธอเคยทำกับฉันน่ะ ฉันยังไม่ลืม เธอนินนินทาฉันแบบนี้ฉันยังไม่ลืม และ คนที่อิจฉาริษยาคุณหรือว่ามีประเด็นกับคุณ ฉันน่ะจริงใจกับเธอมาตลอด ฉันไม่เคยคิดที่จะทรยศหักหลังเธอเลย ฉันน่ะอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอจริงๆ แต่พอคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่เธอทำกับฉัน เธอพูดไม่ดีกับฉันน่ะ ฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้ว ที่จะเป็นเพื่อนกับเธออีกต่อไป ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ความรู้สึกดีๆที่ฉันมีให้เธอตอนนี้ เธอจะไม่กลับไปทรยศหักหลังฉันเหมือนเมื่อก่อนอีก ฉันหวังว่า เธอจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะ ฉันรอดูอยู่ และคนที่อิจฉาคุณนะคะ บอกว่า ฉันให้เธอเป็นเพื่อนก็ได้ ฉันให้เธอ กลับมา เรากลับมาคบกันก็ได้เรากลับมาเป็นเพื่อนกันก็ได้เรากลับมาเป็นคนที่เชื่อใจไว้ใจกันก็ได้เป็นคนในครอบครัวก็ได้ ฉันให้โอกาสเธอ แต่ ถ้าหากว่าเธอ คิดจะทรยศหักหลังฉัน ฉันก็จะ บอก ความลับ ที่ฉัน รับฟังเรื่องราวมาจากเธอเรื่องราวต่างๆที่เธอพูดให้ฉันฟังเธอนินทาคนนั้นคนนี้เธอพูดเรื่องคนนั้นคนนี้ให้ฉันฟังฉันจะพูดให้หมด ให้คนอื่นรับรู้ว่าเธอเป็นคนอย่างไรกันแน่ อันนี้คนที่อิจฉาคุณพูดนะคะ แสดงว่าเคยเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหม และคนที่อิจฉาคุณ ริษยาคุณ บอกว่า ฉันจะให้โอกาสเธอ ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้เปลี่ยนความคิดตัวเอง กลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดี ทำตัวดีๆทำตัวน่ารักพูดจาดีๆ ซื่อสัตย์ซื่อตรงจริงใจ แล้วฉันจะไม่โกรธไม่เกลียดเธออีกต่อไปฉันจะให้อภัยเธอ และฉันจะรอดูว่าเธอจะทำได้ไหม เธอจะปรับเปลี่ยนนิสัยปรับปรุงตัวเองแก้ไขพฤติกรรมนะคะที่แบบเคยทำร้ายฉันในอดีตเนี่ยเธอจะทำได้เปล่าฉันจะให้โอกาสเธอนะ และคนที่อิจฉาริษยาคุณนะคะไม่ชอบคุณบอกว่า ฉันจะทำเป็น ลืมเรื่องราวในอดีตเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ ฉันจะทำเป็นว่าเธอ เป็นคนดีแล้ว ฉันจะคิดว่าเธอเนี่ย สามารถที่จะทำให้ฉันเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจได้ ฉันจะคิดว่าเธอสามารถจะทำให้ฉันลืมเรื่องราวที่เธอทำร้ายฉันไว้ในอดีต และฉันจะ ไม่จำมันอีก ไม่จดจำมันอีกต่อไป และฉันจะแบบ ฝังกบลงดินเลยอ่ะ ที่เธอทำร้ายฉันในอดีตอ่ะ ฉันจะมองว่าเธอเป็นคนดีแล้ว เออ เธอกลับเนื้อกลับตัวกลับใจแล้ว ความไม่ดีทั้งหมดทั้งมวลที่เธอทำไว้กับฉันในอดีตอ่ะ ฉันจะรับรู้ไว้เพียงคนเดียว ฉันจะรูดซิปปิดปากเงียบเลย เขาบอกแบบนี้นะคะ คนที่อิจฉาคุณ คนที่ริษยาคุณ เอ๊ะ เหมือน เหมือนเขาโดนทำร้ายหนักมากเลยนะ และ คนที่อิจฉาริษยาคุณบอกว่า เขาจะทำทุกอย่าง เหมือน ตัวของคุณ คือเป็นผ้าขาวสะอาดอ่ะ เขาจะทำทุกอย่างแบบว่ามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนดี แต่ ถ้าหากว่า วันเวลามันผ่านไปแล้วคุณ ทำให้เขา เจ็บช้ำน้ำใจโกรธเกลียด หรือว่าเจอเหตุการณ์เรื่องราวไม่ดีจาก จากคุณอีกนะคะ คนที่อิจฉาคุณเนี่ย ถ้าเขาก็จะ พูด แล้วก็พิสูจน์ดูนะคะ เหมือน เหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยน่าที่จะให้โอกาสคุณได้กลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดี แล้วก็ พยายามที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความคิดทัศนคตินะคะ เออ ให้เป็นคนดี เขาจะรอดู ให้โอกาสคุณนะ จะรอดูว่าคุณจะทำได้หรือเปล่า แม้ว่าเขาจะรู้สึก เจ็บปวดเสียใจเมื่อนึกถึงครั้งที่คุณทำร้ายเขาก็ตามแต่นะคะ คือก็ยังจำอยู่นะ เหมือนกับว่าก็ยังไม่ได้ให้อภัยสักทีเดียวหรอก แต่ก็อยากจะให้โอกาสคุณได้ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรม คำพูดหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนที่อิจฉาคนที่ไม่ชอบคุณเนี่ย เหมือนหันมาจับมือกันเป็นเพื่อนกัน หรือว่ามาเป็นแฟนกันเป็นคนรักกันเลย แต่รู้สึกว่า เขายังจดจำเรื่องราวพฤติกรรมในอดีตที่คุณทำกับเขาอยู่ เขาบอกอย่างเงี้ย The Sun เขาบอกว่าเขาจะให้โอกาสคุณ เขาจะเปิดโอกาสให้คุณแบบ ได้ทำตัวใหม่นะคะ ได้เป็นคนใหม่ ได้กลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดี แล้วเขาจะรอดูว่าคุณอาจจะทำได้หรือเปล่าอารมณ์เนี้ย อืม ประประมาณที่ให้โอกาสคุณอะ เออ เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นคนรักก็ได้ เป็นแฟนก็ได้ เออ ฉันจะลองให้โอกาสเธอดู ประมาณนี้นะคะ ใครที่แบบหันมาจับมือกับคนที่มีอคติต่อกันหรือว่า มีปัญหากัน นะคะ หรือว่าโกรธเคืองกัน ไม่เคยเป็นเพื่อนกันเลย คือแบบ มองกันเป็นศัตรูมาตลอดอะ แต่พอหันมาเป็นเพื่อนกันก็มีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นแฟน อาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตได้ นะคะ ที่มีความรู้สึกว่าเขา น่าที่จะให้โอกาสคุณ เนาะ เออ ไพ่อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ อาจจะเป็นความคิดของคุณก็ได้นะคะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทาง เป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ